Nissan N เจ็ด รถยนต์ไฟฟ้าซีดาน จากการร่วมทุนระหว่าง Nissan และตงเฟิง อี พี นี้นะครับก็จะมาอัปเดตรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายนิสสันอีกหนึ่งรุ่น โดยเป็นการร่วมทุนระหว่างนิสสันและตงเฟิง ภายใต้โปรเจกต์ The Arc ซึ่งถึงแม้ทางนิสสันนะครับจะมีการจับมือกับ Honda แล้ว แต่ในประเทศจีนนะครับก็ยังขับเคลื่อนรถยนต์รุ่นใหม่ๆ กับพันธมิตรภายในจีนอยู่นะครับ ซึ่งทางนิสสันก็ได้เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ สามสิบ รุ่นทั่วโลก ซึ่ง Nissan N เจ็ด ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ และความน่าสนใจสำหรับ Nissan N เจ็ด รุ่นนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ดีไซน์ที่ลู่ลม โดยสามารถออกแบบตัวถังรถนะครับ ให้ได้ค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศที่ต่ำเพียง ศูนย์จุดสองศูนย์แปด ซี ดี แต่ยังคงคาแรคเตอร์ของนิสสันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของ V-Motion ตามสไตล์ของนิสสัน โดยจะมีไฟ ดี อาร์ แอล Light Bar ตามสมัยนิยมนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tesla Model Y รุ่นใหม่ รวมถึง xpeng นะครับ และจะมีรถยนต์ไฟฟ้าอีกหลายรุ่นนะครับ ที่ดีไซน์ไฟ ดี อาร์ แอล เป็นแบบ Light Bar ลักษณะนี้เช่นเดียวกัน และชุดไฟหน้าถัดลงมานะครับ เป็นทรงบูมเมอแรงคล้ายตัว V หรือเลข เจ็ด โดยจะเป็นการใช้ไฟ แอล อี ดี จำนวน เจ็ดร้อยสิบ ดวง นอกจากนี้นะครับยังมีการออกแบบกระจังหน้าแบบปิด รับกับช่องดักอากาศด้านล่าง ให้มีลักษณะคล้ายตัว V นะครับ และประดับโลโก้นิสสัน ส่วนเส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับ ก็จะออกแบบมาให้มีลักษณะเรียบหรู และออกแบบแนวหลังคานะครับ ให้โค้งรับไปยังท้ายรถ ซึ่งจะไม่ใช่แนวหลังคาที่เทลาดไปซะทีเดียวนะครับ ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะยังคงคำนึงถึงลักษณะการนั่งของผู้โดยสารตอนหลังอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีการประดับด้วยครีบฉลาม และออกแบบส่วนของฝาท้ายให้เป็นลักษณะคล้าย ducktail ส่วนชุดไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แปดร้อยแปดสิบสอง ดวง โดยมิติตัวถังนะครับ จะมีขนาดความยาว สี่พันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะถอดล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตรส่วนการออกแบบดีไซน์ภายในนะครับสำหรับ Nissan N เจ็ด ตอนนี้ก็ยังไม่มีการเผยรายละเอียดมากนัก แต่จะเน้นจุดเด่นเรื่องความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี Zero Pressure Cloud โดยจะเป็นการนำ เอ ไอ มาผนวกกับเซ็นเซอร์ สี่สิบเก้า ตำแหน่ง ที่จะสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งของเบาะรวมถึงที่รองน่องตามสรีระของผู้ใช้งานแบบเรียลไทม์ โดยใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดสองเก้าห้า พี รองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของขุมพลังและสมรรถนะของ Nissan N เจ็ด นะครับ ยังเป็นการพัฒนาระหว่างตงเฟิงและ Nissan ที่จะมาพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติ ทำงานร่วมกับ Navigate on Autopilot ซึ่งการเปิดตัวของ Nissan N เจ็ด นะครับ มีการคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวภายในครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change มากับเรา NEOTECH_THAILAND